สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล TripleP กันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถข้างหลังนี้เลยก็คือ Honda WRV ครับที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเมื่อช่วงวันศุกร์สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ และวันนี้เราได้ลองทดสอบมันแล้วครับ โดยเส้นทางเนี่ยจะวิ่งจากลาซานบางนาครับไปชลบุรีแล้วก็วิ่งกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการทดสอบแบบ one day trip เดี๋ยวเรามาว่ากันครับว่า WRV ที่ถือเป็นน้องเล็ก SUV ตัวล่าสุดเนี่ย มันจะขับดีแค่ไหน เพราะโจทย์คือเน้นกระชับคล่องตัวขับสนุกครับ เดี๋ยวผมขอพามาดูรายละเอียด detail รถ WRV กันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงภาพรวมการขับขี่แล้วกันนะครับ ซึ่งรถที่เราได้ทดสอบเนี่ยก็คือตัวรุ่นท็อป RS เลย เห็นได้ชัดครับที่กระจังหน้ามี Emblem RS แล้วก็ตัวนี่ครับ กระจังหน้ามันจะเป็นสีแบบโครเมียมตรงนี้นะฮะ รายละเอียด detail ก็อย่างที่บอกไป ตัวไฟของเขาครับก็เป็นไฟแบบ LED แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกที่เป็นโคมโปรเจคเตอร์ นี่ครับเส้นสายของตัวกระจังหน้าที่ลากมาจนถึงชุดไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมรับกันครับ ชายสเกิร์ตล่างเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินที่เป็นลักษณะเหมือนกันกระแทกด้านใต้ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรถแบบยกสูงอย่างนี้ครับ ระยะ ground clearance เนี่ยก็จะอยู่ที่ 220 มิลลิเมตร ไล่มานี่ครับด้านข้างชุดล้อในรุ่น RS คันนี้ที่เป็นตัวท็อปให้ขอบ 17 นิ้วมาสวมยาง 215 55 17 แล้วก็ลักษณะของตัวล้อจะเป็นลายแบบ V-spoke อย่างนี้ครับ ตัดด้วยสีดำแล้วก็สีปัดเงา ตรงนี้ครับขอบซุ้มล้อเป็นสีดำนะฮะ ตรงคิ้วซุ้มล้อ ไล่มารับกับตัวชุดสเกิร์ตด้านข้างที่เป็นสีดำ รวมไปถึงตัวกันกระแทกด้านล่างขอบประตูเนี่ยครับ ก็คือเป็นสีดำแบบรับกันหมดเลย จนถึงตัวคิ้วซุ้มล้อด้านหลังครับตรงนี้ และมีลูกเล่นอีกนิดนึงนะ คือบริเวณด้านล่างของตัวประตูครับ ตั้งแต่ประตูบานหน้ามาจนถึงประตูด้านท้ายเนี่ย มันจะมีเว้าแบบหลบมุมเข้าไปเพื่อเพิ่มตัวมิติรถให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น มือเปิดประตูบานหลังครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกับ HRV คือซ่อนแล้วก็ง้างเปิดแบบนี้ ทางด้านบนครับก็มีราวหลังคาสีดำมาให้นะครับ เผื่อเอาไว้แบบว่าบรรทุกสัมภาระ แล้วก็เสาอากาศด้านบนเป็นแบบครีบฉลาม ด้านหลังฮะก็จะมีตัวสปอยเลอร์ประตูบานท้ายพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ชุดไฟท้ายครับเป็นไฟแบบ LED ซึ่งตัวเส้นไฟของเขามันจะดูคล้ายๆกับตัว Civic FE โฉมปัจจุบัน และนี่ครับโลโก้ RS สีแดงบ่งบอกว่าเป็นตัวท็อป ขุมกำลังเครื่องยนต์ iVTEC ก็มี emblem ติดมาให้อยู่ตรงนี้ด้วยครับ รวมไปถึงโลโก้ WRV มือเปิดประตูครับก็ จะอยู่ตรงช่องด้านล่างตรงนี้ครับสอดนิ้วเข้าไปแล้วก็กดเปิดขึ้น คันนี้ครับมีระบบ sensing มีกล้องมองหลังให้มาด้วย ส่วนตัวชายสเกิร์ตทางด้านล่าง อันนี้จะเป็น สีดำแล้วนะครับไอตัวที่เป็นคล้ายๆครีบกันกระแทกด้านใต้เนี่ยครับซึ่งด้านหน้ามันจะเป็นสีเงิน จะต่างกันอยู่ เดี๋ยวพาเปิดดู นี่ครับ พื้นที่สัมภาระตอนท้าย ความจุจะอยู่ ประมาณ300กว่าลิตรนะครับแล้วก็สามารถพับตัวเบาะ ราบลงไปได้แบบ60แล้วก็40แบบนี้เลยครับก็จะขยาย พื้นที่เก็บของได้มากขึ้นอีกซึ่งทาง Honda บอกว่า มันใหญ่เพียงพอที่จะสามารถ ใส่จักรยานเข้าไปได้2คันแต่ว่าต้องถอดล้อจักรยานออกครับ ด้านล่างให้ตัวล้อสำรองล้ออะไหล่มาด้วย ครับผมตอนนี้ผมมานั่งที่เบาะตอนหลัง WRV ครับก็เดี๋ยวจะพูดถึงภาพรวมพื้นที่ห้องโดยสารของเขาก่อนนะฮะ ก็อันดับแรกเนี่ยจุดที่ผมรู้สึกคือด้วยความที่เขาถือว่าเป็นรถในกลุ่ม A segment นะที่เท่าที่ฟังมาฮะก็คือว่าจะเป็นแบบ พื้นฐานจากพวก BO Mobilio นะครับคือจะเป็นไซส์ที่เล็กลงไปจาก Sub Compact อีกทีหนึ่ง เท่าที่ผมดูเนี่ยพื้นที่ของตัว legroom knee room อ่ะมันไม่ได้ดูแย่หรือดูน้อยเลยนะฮะก็ถือว่านั่งได้โอเคอยู่แต่ว่าจุดที่ ผมแอบไม่ค่อยชอบหน่อยก็คือตัว พื้นที่ เบาะตรงนี้ครับที่มันดูจะสั้นๆไปสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ องศามันอะทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่สามารถแบบ วางได้รับกับตัวต้นขาสักเท่าไหร่คือถ้าเหยียดออกไปอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะวางลงได้พอดีกับตัวต้นขาแต่เรารู้สึกว่าช่วงปลายเท้าเราเนี่ยจะไม่ค่อยสบายแหละเพราะว่าจะต้องเหยียดไปอยู่ในส่วนของใต้เบาะของผู้ขับ แต่ตำแหน่งตัวเท้าศอกตรงนี้ครับ ซึ่งผมว่าตำแหน่งกำลังดีเลยรู้สึกว่าไม่ต้องยกไหล่อะไรพวกนี้มากจนเกินไปนะครับทำให้เรารู้สึกไม่แบบไหล่ตกหรือต้องนั่งแบบว่า ยกตัวขึ้นมากแบบขดไหล่อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือกำลังสบายๆแต่ว่าก็จะไม่มีช่องวางแก้วมาให้ ส่วนที่เท้าศอกตรงประตูเนี่ย ผมว่าตำแหน่งมันยังไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เนี่ยถ้าผมนั่งในลักษณะแบบปกติเลยมันจะเท้าแบบหลุดๆสักนิดนึงครับตรงนี้ฮะ จะวางได้ไม่เต็ม แล้วก็ตัววัสดุมันเนี่ยโหแข็งปักเลย ถ้าจะนั่งให้แบบเท้าศอกได้สบายหน่อยคือเราจะต้องขยับลำตัวมาชิดกับ ตรงประตู หน่อยครับผมถึงจะแบบนั่งเท้าได้พอดีแต่มันก็จะกลายเป็นว่าฝั่งเนี้ยมันจะเหลือพื้นที่เยอะก็จะเท้าฝั่งนี้ไม่ถนัดอีกถ้านั่งแบบพอดีพอดีตัวแบบนั่งตรงกลางเบาะผมรู้สึกว่าตำแหน่งเท้าศอกตรงประตูมันยังไม่ค่อยพอดีเท่าที่ควรนะครับจุดนี้แล้วก็ขยับขึ้นมาที่ตัว พื้นที่ headroom ทางด้านบนนะ headroom ตรงนี้ เหลือ สำหรับสรีระผมสูงอยู่175เซนนะครับ นี่เหลืออยู่ประมาณสักฝ่ามือหนึ่งครับประมาณเกือบกำปั้นหนึ่ง ก็ถ้าใครตัวใหญ่มากๆสูงมากๆจุดนี้ครับถ้านั่งด้านหลังแล้วเจอพวกบัม คอสะพานอะไรพวกนี้ครับอาจจะต้องระมัดระวังกันสักหน่อยละกันนะครับจุดนี้เพราะว่าด้วยความที่สไตล์เขาเป็นรถ SUV ไซส์เล็กเนาะแล้วก็ท้ายมันก็จะค่อยๆ slope ตัดลงก็ทำให้พื้นที่ headroom มันจึงน้อยลงครับ เดี๋ยวพาดู ตำแหน่งของผู้ขับกันบ้างครับเริ่มที่ตัวเบาะนั่งเนี่ยมันจะให้วัสดุมาเป็นหนังแล้วก็ตัดด้วยผ้า ที่บริเวณขอบปีกเบาะตรงนี้ครับโดยตัดลูกเล่นสีแดงคือเดินด้ายแดงแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นที่เป็นลวดลายสีแดงเพิ่มเข้ามา ตัวพวงมาลัยครับผมเป็นลักษณะ3ก้านที่ดูแบบว่ายุคเก่าสักนิดนึงนะครับคล้ายๆแบบตัว โมบิลิโอประมาณนู้นเลยนะครับทรงแล้วก็ตัว Top RS ครับให้พวกระบบความปลอดภัยอย่าง Sensing ก็จะมีพวก Adaptive Cruise Control อะไรมาให้รวมไปถึงแป้น Paddle Shift ไว้สำหรับ Shift Gear เล่นได้ เดี๋ยว On Switch ขึ้นมาดู ตัวชุดมาตรวัดครับก็เป็นมาตรวัดแบบถ้วยกลมคู่นะนี่ จะมีในส่วนของวัดรอบเครื่องด้านซ้ายแล้วก็ความเร็วครับทางด้านขวาจอตรงกลางก็เป็นจอ MID ที่แสดงผลแบบทั่วๆไปเกณฑ์น้ำมันพวกทริปโอโดอะไรพวกนี้นะครับ เสร็จตรงชุดแผง คอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูแบบเรียบๆสักนิดนึงแต่ก็มีตัดแซมลูกเล่นให้ดูสปอร์ตหน่อยก็คือว่าคันนี้ RS ครับอย่างที่บอกตกแต่งแบบโทนสีดำแดง ตรงนี้ครับเป็นวัสดุหนังเดินด้ายแดงโดย trim ขอบจะเป็นสีแดงครับตัดกับสีดำพลาสติกตรงนี้ ส่วนตัวจอเนี่ยเป็นจอ ทัชสกรีนแบบเรียกว่าขนาดเล็กมากครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ ยุคสมัยปัจจุบันแล้วอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยแทบจะพอๆกับพวกสมาร์ทโฟนเลยนะครับเนี่ยขนาดน่าจะประมาณสัก 7 นิ้วเองนะแล้วก็พอมองต่ำลงมาเราก็จะเห็นกับตัว ระบบเครื่องปรับอากาศครับ ซึ่งจะเป็นแบบอัตโนมัติ แต่ว่าไม่สามารถแยกโซนได้นะ ก็คือปรับรวมกันเลย มองต่ำลงมาทางด้านล่างฮะก็จะมีพอร์ตจ่ายไฟที่เป็น USB มาให้แบบ 2 ช่องครับผม USB A 2 ช่อง แล้วก็เป็น 12 โวลต์อีก 1 ช่อง ทางด้านล่างตรงนี้ครับก็เป็นช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่งนะ ตรงนี้ก็สามารถ วางสมาร์ทโฟนลงไปได้ แล้วก็แบบเอาไว้สำหรับเวลาเสียบชาร์จ เราสามารถวางกั้นไว้ที่ล็อกนี้ได้ ตำแหน่งคันเกียร์ครับก็มี P R N D S อันนี้ก็เป็นช่องวางของเล็กๆกับตัว handbrake แล้วก็คอนโซลที่เท้าแขนครับ ถือว่าค่อนข้างเล็กเลย แล้วก็วัสดุมันเรียนตามตรงว่าแข็งเลยแหละ เปิดขึ้นมาครับ มีช่อง เล็กๆ นิดเดียวครับ เอาละครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็จะพบกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร iVTEC ครับ ไม่ใช่เครื่องเทอร์โบนะ เป็นเครื่อง NA ก็ยกมาจากตัว BRV รุ่นพี่ของเขานั่นแหละครับกำลังประมาณ 121 แรงม้า ซึ่งแน่นอนนะ พอมาอยู่ในบอดี้ทรงรถที่มัน มีขนาดเล็กแล้วก็กระทัดรัดขึ้นเนี่ยทำให้การขับมันดูกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังส่งกำลังด้วยระบบสายพาน CVT อยู่ครับ โอเค ก็ได้ลองขับ WRV แล้วครับ เป็นระยะทางประมาณหนึ่งนะ ตั้งแต่ ที่ชลบุรีครับ ที่ร้านอาหารขับกลับมา ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่บางปูระยะทางน่าจะประมาณสัก 60-70 กิโลเมตร สิ่งที่ผมรู้สึกเลยครับ ตั้งแต่ในเรื่องของตัวเบาะนะ เดี๋ยวเรา เข้ามา พูดคุยกันภายในพื้นที่ห้องโดยสารครับ คืออันดับแรก ตามที่ผมได้บอกไปนะ ผมรู้สึกว่า เรื่อง น่าหงุดหงิดใจก็คือมี ได้แก่ตัวนี่ครับพวงมาลัย มันน่าจะปรับได้ 4 ทิศทางนะ มันปรับทิศทางได้แบบ 2 ตำแหน่งแค่ขึ้นลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคือผมรู้สึกว่าเบาะมันไม่ได้ดูใหญ่มาก อย่างตัวผมเองผมไม่ใช่คนที่สรีระตัวใหญ่สักเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่ามันก็ เหลือเคลียร์แลนช่วงตัวน้อยมากแล้วนะครับ ดังนั้นใครตัวใหญ่ๆผมว่าอาจจะนั่งอึดอัด และนอกจากนั้นอ่ะไอ้ตรงกลางด้านหลังอ่ะมันดันหลังอยู่สักหน่อยครับ ถ้าเกิด นั่งเดินทางยาวๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สบายเท่าที่ควรนะ ในจุดตรงนี้เรื่องของตัวเบาะนั่ง แล้วก็เรื่องวิสัยทัศน์ โดยภาพรวมเนี่ยผมก็เข้าใจได้แหละว่าการที่เขาเป็นรถในสไตล์แบบ crossover แล้วก็ท้ายเป็นแบบ 5 ประตูเช่นนี้ครับ พื้นที่กระจกบานหลังอ่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก ก็ ยังสามารถเรียกว่าผมยังมองเห็นได้วิสัยทัศน์โอเคอยู่นะ แต่ว่าคือถ้าเรา ดึงตัวหมอนรองศีรษะขึ้นมาทั้ง 3 ตำแหน่งเนี่ยครับมันจะบังไปเกือบครึ่งหนึ่งเลย ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีคนนั่งโดยสารตอนหลังเนี่ยแนะนำว่าให้เอาตัวหมอนรองศีรษะครับกดลงให้หมดตรงนี้จะดีกว่าครับ ต่อมาเรามาพูดถึงภาพรวมสมรรถนะของรถคันนี้กันต่อครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องแรกเลยคือตัวของขุมกำลังเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร iVTEC บล็อกนี้ครับ คือมันอยู่ใน รถหลายรุ่นแล้วแหละ แต่ก็พออยู่ในตัว WRV คันนี้เราต้องบอกก่อนว่า มันทำให้ตัวรถเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดู ดีขึ้นนะ ต้องบอกอย่างนี้ครับ จากที่ผมสัมผัสล่าสุดคือตัว BRV คันนี้มันดูกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการที่มันเป็นสไตล์ character ของตัวระบบส่งกำลังแบบ CVT เนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกเวลากดคันเร่งไปบางช่วงเนี่ย มันดูยันยานไปสักหน่อยอ่ะ อันนี้มันก็ยังมี character ของ CVT อยู่อาจจะขับได้ไม่มันเท่าเกียร์แบบ พวกอัตโนมัติที่เป็น Torque Converter อันนี้บอกไว้ก่อนครับ แต่ โดยรวมเนี่ยผมได้แอบไปลองนะ อัตราเร่ง0ถึง100อะไรอย่างนี้มาครับ อาจจะไม่ได้ออกตัวแบบตรงเป๊ะมากนะ แต่ได้ลองทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนครับ ก็โดยรวมถือว่ามันมีความกระฉับกระเฉงใช้ได้พอสมควรเลย แล้วก็เรื่องความเร็วปลายอันนี้ก็ได้แอบลองอีกครับ ช่วงเส้นบางปูเราได้ลองแบบกดตรงๆยาวๆทางโล่งๆเลยนะครับ ตามหน้าปัดเนี่ยก็ได้เกือบๆแต่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เรียกว่าเกือบๆนะครับ มันไม่ถึงดีอะประมาณ160 กว่าๆเกือบ 170 นะครับ ผมลองกดดูตรงนี้เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย โอเค ถ้าเทียบกับไซส์รถที่เขาเป็นรถ cross ครับ ยกสูงอะส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ใช่ SUV pure สักเท่าไหร่นะคันเนี้ย คือการที่มันเป็น crossover ยกสูงแล้วก็วิ่งได้ประมาณนี้ เครื่อง 1.5 เฮ้ย โอเคแล้วอะ ถ้าผมกดต่อแบบไม่ยกอะก็น่าจะได้เห็น 170 กว่าตามมาตรวัดนะ อันเนี้ยน่าจะต้องมีให้เห็นแหละ โดยรวมก็ต้องถือว่าเฮ้ยความแรงกับ body รถเขาอะโอเคแล้ว แล้วก็เรื่องต่อมาครับ เรื่องของตัวพวงมาลัย อันนี้ผมรู้สึก เรียกว่าไงดีก็เฉยๆยังไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัว feeling พวงมาลัยตรงนี้มากนัก เพราะว่า พอเห็นทรงพวงมาลัยแบบเนี้ยผมก็พอนึก feeling มันออกแล้ว คือมันก็ไม่ค่อยจะคืนวงเลี้ยวสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้บอกตามตรง และน้ำหนักมันก็ดูจะเบาๆไปสักนิดนึงทำให้เวลาหักเลี้ยวอ่ะโอเค อย่างที่บอกครับ การปรับจูนของเขาอาจจะเน้นให้มันคล่องมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวอะครับ มันอยู่เพียงแค่แบบ 5 เมตรเท่านั้นครับทำให้แบบเวลากลับรถหรืออะไรเงี้ยมันดูสะดวกดี แต่ว่า จากที่ผมได้ลองขับดูนะครับ รู้สึกว่าถ้าเราเล่นโค้งหนักๆมันยังไม่ตึบมือเท่าไหร่อะต้องบอกเป็นอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดขับในเมืองทั่วไปหักเลี้ยวแบบเน้นคล่องตัวอันนี้ถือว่าผ่านอยู่สำหรับพวงมาลัยนะครับ เสร็จจุดเด่นที่ประทับใจเลยดีกว่าก็คือตัวเรื่องของ ระบบกันสะเทือนของเขานั่นเองครับ ระบบกันสะเทือนพวกนี้ก็ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ครับเป็นอิสระอยู่แล้ว แต่ว่าด้านหลังพวกนี้มันก็จะเป็นคานแข็ง Torsion Beam นะครับ รถพวกนี้ด้านหลังมันก็จะเป็นแนวประมาณนี้อยู่แล้ว แต่มันทำได้ดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลย คืออะไรก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ เรื่องของการซับแรงอ่ะถือว่าดีประมาณนึง เพราะว่าเส้นทางที่เราได้ขับครับ เราไม่ได้ขึ้นทางด่วนเลยนะ เราวิ่งแบบว่าทางราบ ด้านใต้ตัวบูรพาครับ ก็คือเส้นบางนาตราดที่ถนนแบบหลุมบ่อลอนคลื่นมีทุกรูปแบบอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่า คือถ้าเราลูดผ่านแบบเหมือนขับรถแบบแนว enduro ผ่านไปเลยอะ เอ้ยมันรู้สึกโอเคมากๆกับช่วงล่างอะต้องบอกเป็นอย่างนี้ คือมันซับแรงได้ดี แต่ว่าพอเจอพวก bumping ลักษณะของแบบคอสะพานหรือเนินต่อๆที่มันคมๆเนี่ยครับ คือรู้สึกว่ามันดีดตัวพอสมควรเลย ช่วงล่างมันดีดออกมาเลยทำให้ feel มันติดแบบแข็งๆ แบบนั่งไม่สบายเท่าไหร่นะอะในมุมผมตรงนี้ครับ แต่จากเรื่องของการยึดเกาะที่ผมได้บอกไปว่าผมได้ลอง take ความเร็วนะครับไปสูงสุดเนี่ยเกือบๆ170 คือไม่มีอาการแบบโหวงหวิวแต่อย่างใดเลยครับ แม้ว่ารถมันจะเป็นรถในสไตล์แบบยกสูง cross เช่นนี้นะ ถือว่าการยึดเกาะเวลาที่ความเร็วสูงเนี่ยทำได้ดีเลย แล้วก็นอกจากนั้นครับผมได้ไปลองเล่นโค้งขับดูบริเวณหน้าร้านอาหารนะครับ ตรงนั้นครับมันก็มีโค้งวาดกว้างๆยาวๆเลย2เลน ผมก็ยัดเข้าไปแบบความเร็วประมาณ100กว่าเฮ้ยมันก็ดูแบบโอเคนะ คือช่วงล่างอ่ะต้องบอกว่ามันพยายามที่จะจิกเกาะถนนให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ซีรีส์ยางของเขาอ่ะ ตูรันซ่าก็ถือว่า โอเคเลยอ่ะไม่ได้ดูขี้เหร่เลยกับการที่เขาเป็นรถ A segment อ่ะต้องเรียกว่าประมาณ A segment แล้วล่ะครับ ยางตัวนี้ก็ถือว่าเฮ้ยให้มาดีกว่าที่คิด คือช่วงล่างอ่ะมันเกาะครับมันสามารถไปได้อีก แต่ผู้ขับอย่างเราเนี่ยครับก็คือมันเริ่มมีอาการโคลงตัวมาแล้วนะฮะเพราะว่าช่วงล่างเอาอยู่แต่ท่อนบนอ่ะด้วยความที่มันยกสูงเนาะมันก็อาจจะมีอาการคลอนออกมาสักนิดหนึ่งครับถ้าเกิดใครนั่งตอนหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอาการเหวี่ยงอยู่ แล้วก็ตัวเบาะที่ผมบอกเนี่ยว่าคือมันพอมีปีกด้านข้างตรงนี้อยู่แหละ แต่ว่าทำไมมันรู้สึกไม่ค่อยกระชับกับ ลำตัวเท่าที่ควรนะ เท่าที่ผมได้ลองดูอะฮะเวลาเราเข้าโค้งอย่างเงี้ยคือมันยังแบบรับไม่หมดอะคือข้างบนเนี่ยไม่ได้รับเลยมันรับแค่ช่วงแบบ ช่วงเอวช่วงเนี้ยครับลงไปอะไรประมาณเนี้ยจากเท่าที่ได้ลองดูนะครับผม ช่วงล่างดียึดเกาะ ดีแล้วก็ซับแรงดีแต่ว่ามันดีดแข็งๆอยู่เวลาเจอพวกบัมป์พวกรอยต่อ แรงๆหรือคมๆอะไรพวกเนี้ยครับและนอกจากนั้นเส้นที่เราวิ่งมาบางปูอ่ะคือมันเป็นทางราบยาวๆตรงยาวๆแต่ว่าถนนมันไม่เรียบอ่ะมันเป็นลอนฟึบฟึบฟึบอย่างเงี้ยตลอดฮะซึ่ง ถ้าเป็นแบบเรียกว่าไงดี รถ PPV หรือพวกปิกอัพอะไรเงี้ยโอ้โหผมว่ามันน่าจะอารมณ์ดีดกระจุย หรือ SUV ที่ช่วงล่างแบบนิ่มแล้วก็ออกย้วยไปหน่อยอ่ะมันจะดีดๆแบบรู้สึกแบบโหนั่งแล้วไม่สบายแต่ตัวเนี้ยครับมันจะอาการแบบตึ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 บไปต่อเลยเฮ้ยซึ่งผมโอเคกับช่วงล่าง WRV มากๆถือว่า เป็นจุดที่โดดเด่นไฮไลท์ที่ดีที่สุดของรถคันนี้เลยก็ว่าได้แล้วก็ปิดท้ายภาพรวมสมรรถนะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบเบรกของเขานะครับซึ่งก็เข้าใจได้อีกแหละการที่เขาเป็นรถแบบ A segment เนาะคือด้านหน้ามันเป็นจานดิสอยู่แล้ว เขาให้จานดิสมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวด้านหลังมันยังเป็นแบบดรัมเบรกอยู่เนาะ ก็เข้าใจได้เนื่องจาก segment รถแต่ว่าจากที่พอขับแล้วอ่ะผมเรียนตามตรงว่าผมไม่ชอบ feeling ของตัวดรัมเบรกเลยว่าคือ เวลาเราขับมาเนี่ยครับคือมันเบรกช่วงแรกชะลอความเร็วอ่ะมันชะลอลงดีอยู่แหละ แต่ว่าไอ้ช่วงที่เราต้องการจะหยุดรถเนี่ยดิแบบเวลาจอดติดไฟแดงหรืออะไรที่มันต้องหยุดความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยครับมันเหมือนช่วงตอนท้ายๆอ่ะมันไม่อยู่แล้วเราต้องเพิ่มกดแรงดันเบรกเข้าไปอีกอะครับเหมือนต้องย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งมันถึงจะอยู่อะไรเงี้ยทำให้มันรู้สึกแบบ เวอร์เวอร์อ่ะอันเนี้ยบอกตามตรงนะเรื่องของตัวเบรกเลยยังดู แอบไม่ค่อยมั่นใจนิดนึงในจังหวะที่จะต้องแบบเบรกหยุดทันทีอะไรพวกนี้ฮะสำหรับผมยังมองว่าทำได้ไม่ค่อยดีนักจุดนี้แต่เราก็เข้าใจได้เรื่องของตัวสเปคกับ segment รถอะครับมัน เป็น A segment ก็ให้หลังดรัมมาซะส่วนใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าเรามาคุยภาพรวมสรุปกันอีกสักนิดนึงดีกว่า ด้วยความที่ รถคันนี้ครับราคาเริ่มต้นอ่ะมัน799แล้วนะฮะแล้วนี่คือรุ่น RS ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขึ้นราคาไว้น่าจะประมาณ8กลางๆครับผมแต่ได้เบรกหลังแบบดรัม มันก็เลยมีความรู้สึกแบบหลายคนอะ ที่เห็นราคาขนาดนี้แล้วอะครับได้เครื่องแค่ 1,500 เองอะไรอย่างเงี้ยคือเครื่องเทอร์โบก็ไม่ใช่เขาก็อาจจะมองว่า โอ้ยไม่คุ้มเลยก็ต้องเข้าใจได้ว่าการที่พอเขาเป็นรถแบบยกสูง cross พวกนี้ครับคือราคามันก็จะ up สูงขึ้นเนาะคือจะไปเทียบกับรถทั่วไปที่เป็น subcompact อย่างพวกตระกูลซิตี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ฮะแล้วก็สไตล์เครื่องยนต์เนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ได้ซิ่งจ๋าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเอาเครื่องแบบ 1.5 NA ที่เป็น iVTEC มาลงก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ซึ่ง ถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใครดีสำหรับผมนะผมมองว่าจะเรียกว่าถ้าอยากได้เป็นครอบครัวจริงจังอะ ผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่เหมาะคือเอาว่าคนที่อยากได้รถแนวแบบพอลุยได้แล้วก็ขับแบบไม่ได้ระวังมากอะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับหรือเจอพื้นผิวเส้นทางที่แบบเนี่ยอย่างวิ่งเส้นบางปูอย่างเงี้ยหรือต้องเส้นบางนาเจอพื้นถนนลักษณะแบบเนี้ยตลอด ผมคิดว่าใช้รถแบบครอสยกสูงพวกเนี้ยมันก็จะดีกว่าพวกรถยนต์เก๋งที่มันเตี้ยอยู่เป็นประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ชอบ feel แบบพวก รถกระบะหรือที่เป็น SUV Luxury เพราะว่าพวกนั้นนะราคาสูงเกินไปแล้วก็คันใหญ่ไม่กระฉับกระเฉงคือคันนี้ถือว่าดีเลยครับเพราะว่าไซส์เขาถ้าเทียบกับรถยนต์นั่งเนี่ยผมให้เท่ากับพวก subcompact นะมันถือว่าคันเล็กแล้วก็ให้ความคล่องตัวดีประมาณหนึ่งวงเลี้ยวพวงมาลัยถือว่าแคบพอสมควร เวลาเปลี่ยนเลนหรือว่าเวลาต้องการแซงช่องแคบๆเนี่ยมันไปได้มันให้ได้ครับในขณะที่ SUV ไซส์ใหญ่พวกเนี้ย มันมากเกินไปไงมันอาจจะทำให้ความกระฉับกระเฉงไม่มีความคล่องตัวอะไรพวกนี้ครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นประมาณนี้แต่ก็อย่างที่บอกอีกแล้วว่าด้วยความที่ราคามันสูงเนาะผมก็เข้าใจหลายๆคนอะมองว่าแบบ โอ้ยราคานี้เพิ่มอีกเท่านั้นเท่านี้เอา HRV ไปเลยดีกว่า HRV เพิ่มอีกแสนกว่าบาท อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเริ่มต้นนะก็จะได้เครื่องที่เป็นรหัส EHEV จริงๆก็ต้องบอกว่าเขาขับด้วยไฟฟ้าแล้วอ่ะ แต่ว่ามีเครื่องยนต์มาแบบเน้นปั่นไฟให้มากกว่ามันก็เลยมองต่างกันจริงๆครับว่าคุณอยากได้รถแบบไหนจริงๆหรือมีงบประมาณเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดงบบวกขึ้นได้อีกหน่อยอะส่วนตัวผมเชียร์ไป HRV ดีกว่าอันนั้นขับดีกว่าแน่ๆแรงกว่าแล้วก็เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันภาพรวมทั้งภายนอกภายในทุกอย่างมันดูดีกว่าหมดครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละคันนี้คือถ้าใครเน้นแบบ ขับแบบไม่ได้เป็นครอบครัวจ๋าอยากได้แบบรถใช้งานแบบไม่กี่คนแบบไม่ได้นั่งเต็มอัตราศึกคันรถอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พอขนของได้อยู่ที่แบบไม่ได้ขนเยอะอะไรมากมาย ก็อาจจะ ตอบโจทย์คุณก็ได้ครับสำหรับ WRV อันนี้ผมก็ฝากทิ้งไว้เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วกับภาพรวมการทดสอบสมรรถนะ Honda WRV ใหม่น้องเล็กสุดตระกูล SUV ของทาง Honda ในวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ด้วยแล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ